สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เจอกับครูบิวนะครับนิชากรเพ็งสว่าง ครูจากกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับในเรื่องของวิชาสังคมนะครับสาระภูมิศาสตร์ซึ่งเป็นสาระที่นักเรียนสนใจนะครับเกี่ยวกับทวีปยุโรปนะครับซึ่งเป็นทวีปที่นักเรียนนั้นนะครับอยากไปเที่ยวและอยากศึกษาวิถีชีวิตของคนยุโรปนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของลักษณะทางกายภาพของทวีปยุโรปนั่นเอง ขอให้นักเรียนนั้นนะครับตั้งใจเรียนและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเกี่ยวกับทวีปยุโรปในวันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียน มาดูนะครับตัวของทวีปยุโรปนะครับเป็นทวีปที่มีภูมิอากาศนะครับแบบอบอุ่นตลอดทั้งปีนะครับคอนเทนต์ที่เราจะเรียนนะครับหลักๆเลยนะครับคือตัวของลักษณะทางกายภาพนะครับลักษณะของประชากรนะครับสังคมวัฒนธรรมนะครับและตัวของเศรษฐกิจ ตัวของภัยพิบัติเนี่ยจะเป็นเรื่องสุดท้ายซึ่งวันนี้เราจะเน้นอย่างเดียวนะครับคือตัวของลักษณะทางกายภาพนั่นเอง มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือตัวของแผนที่คร่าวๆนะครับของทวีปยุโรปเนาะที่ครูได้นำสื่อนะครับของอาจารย์นะครับท่านหนึ่งมาใช้นะครับในการเรียนการสอนวันนี้นั่นเอง ยุโรปนะครับเนาะเป็นทวีปที่อยู่ทางซีกโลกเหนือคำว่าซีกโลกเหนือเนี่ยนะครับคืออยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปนั่นเองนะครับทางเหนือติดกับ มหาสมุทรนะครับอาร์กติกนะครับและทางใต้ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นักเรียนอาจจะงงนะครับว่าตัวของอาร์กติกอยู่ตรงไหนนะครับ มหาสมุทรอาร์กติกอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ หรือ Arctic Ocean นั่นเองนะครับบริเวณข้างบนก็คือตัวของทะเลขาว นะครับ ตัวของทางตอนใต้นะครับคือตัวของเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งเป็นทะเลที่กั้นระหว่างยุโรปแอฟริกาและเอเชียนั่นเอง มาดูทางฝั่งนะครับทิศ ตะวันออกนะครับทิศตะวันออกเนี่ยติดกับ ตัวของ ทะเลดำนะครับทะเลดำมี ตัวของทะเลแคสเปียนซึ่งเป็นทะเลสาบนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในโลกซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำเค็มนั่นเองเนาะมีภูเขานะครับที่ได้รับฉายาว่าเป็นประตูสู่เอเชียคือตัวของ ภูเขาอูรันนะครับหรืออูรันเมลเทนนั่นเองแล้วก็มีเทือกเขานะครับที่สูงที่สุดในทวีปยุโรปนะครับคือเทือกเขาคอเคซัสนั่นเอง นะครับตั้งอยู่นะครับเป็นเราเรียกว่าทางพิกัดทางภูมิศาสตร์ครับตั้งอยู่ที่ลองจิจูดที่ 9 องศาตะวันตกนะครับถึง 66 องศาตะวันออกและ ละติจูดที่ 36 องศาเหนือนะครับถึง 71 องศาเหนือครับซึ่งอยู่ทางขั้วโลกเหนือทั้งหมดนะครับเราเรียกว่าซีกโลกเหนือนั่นเอง อีกรอบนึงนะครับตัวของทิศเหนือจะหลดตัวของ มหาสมุทรนะครับ อาร์กติกนะครับแล้วก็ตัวของตะวันออกนะครับเป็นเทือกเขาอูรัลนะครับ แล้วก็ตัวของทิศตะวันตกนะครับเป็น Atlantic Ocean นะครับหรือตัวของทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับแล้วก็ทิศใต้นะครับจรดตัวของเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ มาดูตัวของ part แรกเลยนะครับเนาะเมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับว่าตัวของลักษณะที่ตั้งของทวีปยุโรปเนี่ยนะครับมันติดกับอะไรบ้างมันจรดกับอะไรบ้างทีนี้มาดูครับว่าตัวของทวีปยุโรปเนี่ยมันได้แบ่งออกเป็นภูมิภาคต่างๆถึง4ภูมิภาคนะครับแล้วก็มีเนื้อที่นะครับประมาณ 10.35 ล้านตารางกิโลเมตรนะครับแล้วก็เป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลกนั่นเอง มาดูครับในเรื่องของการแบ่งภูมิภาคของยุโรปนะครับที่เป็นภาคเหนือนะครับก็จะมีแถบสีม่วงเลยนะครับก็จะมีตัวของนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์นะครับลิทัวเนียนะครับลัตเวีย ตัวของเดนมาร์กแล้วก็ United Kingdom นะครับไอร์แลนด์แล้วก็ไอซ์แลนด์นั่นเองนะครับอันนี้คือในเรื่องของลักษณะ ที่ตั้งนะครับของภูมิภาคที่เป็นภูมิภาคทางตอนเหนือของยุโรปนั่นเองนะครับทีนี้มาดูภูมิภาคต่อไป ภูมิภาคที่2นะครับคือตัวของยุโรปนะครับทางตอนใต้นะครับอันนี้จะติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับยกเว้นตัวของ ฝรั่งเศสนะครับซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้จัดอยู่ในยุโรปทางตอนใต้นะครับยุโรปทางตอนใต้ก็หลักๆเลยนะครับก็คือสเปนโปรตุเกสนะครับอิตาลี กรีซนะครับครูก็จะยกตัวอย่างประมาณนี้ละกันนะครับเพราะว่าก็จะมีอีกหลายประเทศนะครับที่อยู่ยุโรปทางตอนใต้แต่ให้นักเรียนจำไว้นะครับว่ายุโรปทางตอนใต้เนี่ยนะครับจะเป็นประเทศที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเอง ทีนี้มาดูครับต่อมาเลยนะครับก็คือตัวของทวีปที่2ต่อมาครับจะเป็นยุโรปนะครับทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับจะติดกับประเทศรัสเซียนะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่มีบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเลนะครับมากนักนะครับก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตัวของยูเครนนะครับตัวของโปแลนด์ที่หลักๆเลยนะครับฮังการีโรมาเนีย นะครับ อะไรพวกนี้ต่อมาครับมาดู ภูมิภาคสุดท้ายนะครับภูมิภาคสุดท้ายคือตัวของยุโรปตะวันตกนั่นเองนะครับยุโรปตะวันตกเนี่ยนะครับจะติดกับตัวของทะเลเหนือ ตรงนี้นะครับที่ทะเลเหนือแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนะครับมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองนะครับก็จะมีประเทศหลักๆก็คือฝรั่งเศสเยอรมนีนะครับออสเตรีย นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับเบลเยียมเนาะแล้วก็จะมีประเทศอื่นๆอีกนะครับอันนี้คือในเรื่องของการแบ่งภูมิภาคต่างๆในทวีปยุโรป ต่อมานะครับมาดูตัวของลักษณะภูมิประเทศนะครับของยุโรปทั้งหมดนะครับเนาะก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะภูมิประเทศต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวของที่ราบสูงชายฝั่งตะวันตกซึ่งที่ราบสูงชายฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะกินพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับของทวีปยุโรปทั้งหมดเลยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่บริเวณที่สูงนะครับเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งนะครับซึ่งจะอยู่ บริเวณตรงนี้นะครับที่เราเรียกว่าการกัดเซาะของธารน้ำแข็งนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าตัวของฟยอร์ดนั่นเองนะครับจะอยู่แถบ ชายฝั่งของประเทศนอร์เวย์นะครับเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งในสมัยยุคน้ำแข็งของโลกนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ตัวของชายฝั่งนั้นเว้าแหว่งนะครับเรียกว่าบริเวณที่ราบสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่มีการกัดเซาะของธารน้ำแข็งเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่ไม่เรียบนะครับพื้นที่ขรุขระนะครับบางบริเวณเนี่ยจะเต็มไปด้วยตัวของทะเลสาบขนาดเล็กและขนาดใหญ่กระจายอยู่แถวทั่วไปนะครับก็จะมีตัวของที่ราบสูงแถวเทือกเขาเอลป์นะครับเนาะทางตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์สวีเดนแถบนี้ที่ครูบอกนะครับแล้วก็แถบที่เราเรียกว่าตัวของคาบสมุทรสแกนดิเนเวียนั่นเองนะครับที่อยู่ข้างบน ของ ทวีปยุโรปบริเวณชายฝั่งนะครับเป็นลักษณะอีกหนึ่งลักษณะภูมิประเทศนะครับที่ได้รับ ผลจากการเคลื่อนตัวของธารน้ำแข็งนะครับทำให้ตัวของเกิดอ่าวและแคบนะครับเว้าลึก เข้าไปแผ่นดินนะครับก็คือลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็คือชายฝั่งที่ครูบอกนั่นแหละนะครับคือฟยอร์ดเนี่ยมันสามารถเกิดบริเวณที่ราบสูงได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวของชายฝั่งทะเลได้ด้วยนั่นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือนักเรียนลองนึกถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยตัวของนอร์เวย์เนี่ยนะครับมันถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะครับทั้งหมดทั้งทวีปนะครับแล้วก็เกิดจากการละลายของ ธารน้ำแข็งนะครับทำให้ตัวของธารน้ำแข็งนั้นกรูดนะครับตัวของชายฝั่งให้ลงมาทำให้ตัวของชายฝั่งของประเทศนอร์เวย์เนี่ยนะครับมันเกิดการเว้าแหว่ง นะครับเกิดการเว้าแหว่งนั่นเองนะครับเรียกว่าฟยอร์ดนะครับเรียกว่าฟยอร์ดนะครับหรือจอร์ด มาดูตัวของลักษณะภูมิประเทศเขตที่2นะครับที่เราเรียกว่าตัวของเขตหินเก่านะครับทางตอนเหนือซึ่งเขตหินเก่าทางตอนเหนือเนี่ยนะครับจะกินพื้นที่ ภูเขานะครับหรือเทือกเขาทางตอนเหนือของทวีปยุโรปนะครับเทือกเขาแรกเลยนะครับคือเทือกเขาที่เรียกว่าคาโจเลนนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเทือกเขาเชอร์เลนนั่นเองนะครับแล้วก็แกมแพน Mountain นะครับคือหรือเทือกเขาแกมแพนและเทือกเขาที่มีความดังมากของยุโรปนะครับคือเทือกเขาเอลป์นั่นเองนะครับลักษณะภูมิประเทศนะครับหรือเขตหินเก่าเนี่ยนะครับมันประกอบไปด้วยที่สูงนะครับและภูเขาที่ถูกธารน้ำแข็งในยุค น้ำแข็งในกัดเซาะอย่างเมื่อกี้เลยนะครับสึกกร่อนเป็นเวลานานเอาง่ายๆถ้านักเรียนนึกภาพเทือกเขาหินเก่าไม่ออกเนี่ยให้นักเรียนนึกถึงคนแก่ครับคำว่าเทือกเขาหินเก่าเนี่ยคือบริเวณที่เกิดการดันตัวของแผ่นเปลือกโลกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เกิดการสึกกร่อนเป็นเวลานานจนทำให้บริเวณตรงนั้นน่ะมันเก่าและมันไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกได้แล้วลักษณะของการเกิดเทือกเขาเนี่ยนะครับเกิดจากการชนตัวกันของแผ่นเปลือกโลกอันนี้ทฤษฎีที่1นะครับทฤษฎีที่2ก็จะเป็นตัวของการมุดตัวกันของแผ่นเปลือกโลกทำให้เกิดที่สูงขึ้นมาซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยนะครับเนาะนักธรณีวิทยาเขาก็ให้เหตุผลในเรื่องของเทือกเขาหินเก่าว่าเทือกเขาหินเก่าเนี่ยครับมันเก่า นะครับมันเก่าจนที่ว่ามันถูกกัดกร่อน ซึ่งตัวเทือกเขาหินเก่ามันไม่ได้มีความสูงเหมือนเทือกเขาหินใหม่นั่นเองครับซึ่งมันก็จะอยู่บริเวณนะครับแถวเทือกเขาเชเลนนะครับเทือกเขาเอลนะครับแกมแพนนะครับซึ่งแถวเนี้ยจะมีลักษณะที่เป็นลักษณะเด่นเลยถ้าเป็นเทือกเขาหินเก่านะคือจะมีบริเวณที่เรียกว่าดินแดนหมู่ทะเลสาบหรือทะเลสาบขนาดเล็กนะครับกระจายตัวอยู่บริเวณ ทางตอนเหนือของทวีปยุโรปถามว่าทะเลสาบเกิดขึ้นได้ยังไงตามหลักทฤษฎีนะครับบริเวณเทือกเขาหินเก่าเนี่ยเมื่อเทือกเขาเนี่ยนะครับเนาะ ดันตัวจากแผ่นเปลือกโลกนะครับซึ่งมันเป็น ภูเขาไฟใช่ไหมนักเรียนนะครับภูเขาไฟที่มันเป็นเทือกเขาหินเก่าเนี่ยมันคือภูเขาไฟที่ไม่มีพลังงานแล้วแล้วก็ดับไปแล้วเมื่อภูเขาไฟดับเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปล่องแบบนี้ใช่ไหมพอมันเป็นปล่องแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับฝนตกลงมานะครับเมื่อฝนตกลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันทำให้ตัวของภูเขาไฟที่ดับไปแล้วเนี่ยมันพังทลายลงมาจนเกิดเป็นแอ่งน้ำนะครับซึ่งเราเรียกว่าทะเลสาบคำว่าทะเลสาบเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าทะเลมันถูกสาบอะไรหรอกนะแต่คือมันเป็นทะเลที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลนั่นเองเราจึงเรียกว่าทะเลสาบอันนี้คือลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งที่บริเวณตรงนี้นะครับทางธรณีวิทยาเนี่ยเขาให้ว่าบริเวณนี้มันเป็นเทือกเขาหินเก่านั่นเอง อีกอย่างหนึ่งครับตัวของเอลเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะเป็นเทือกเขาที่เป็นต้นน้ำนะครับต่างๆซึ่งเอลเนี่ยนะครับมีทั้งบริเวณที่มีตัวของพลังงานคือทางตอนใต้ของเทือกเขาเอลนะครับแถบประเทศอิตาลีนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเทือกเขาเอล 100% นะครับก็เป็นบางส่วนนั่นเองแต่เทือกเขาเอลก็ถูกจัดอยู่ใน2ประเภทเลยทั้งเทือกเขาหินเก่าและเทือกเขาหินใหม่ จำให้ดีๆนะครับว่าเทือกเขาหินเก่านะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับฟยอร์ดนั่นเองนะครับฟยอร์ดที่อยู่บริเวณริมชายฝั่งประเทศนอร์เวย์ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งจนทำให้ตัวของชายฝั่งนั้นเว้านะครับเนาะเช่นแถบตอนบนนะครับของ United Kingdom หรือสหราชอาณาจักรนะครับหรือเทือกเขาแกมแพนก็มีในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศแบบฟยอร์ดเช่นเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวของฟยอร์ดเนี่ยก็พบมากนะครับบริเวณชายฝั่งทะเลครูขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าฟยอร์ดคือการถูกกัดเซาะจากธารน้ำแข็งนั่นเอง มาดูนะครับลักษณะทางภูมิประเทศเขตที่3ของยุโรปนะครับเราเรียกว่าเขตที่ราบใหญ่ทางตอนกลางนะครับเขตที่ราบใหญ่ทางตอนกลางนะครับเนาะเขตที่1เนี่ยนะครับคือที่ราบกว้างที่สุดของทวีปนะครับเนาะก็จะอยู่ตั้งแต่ตัวของชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับบริเวณที่ราบสูงของฝรั่งเศสที่ราบสูงต่ำของเบลเยียมนะครับเนเธอร์แลนด์ทางตอนเหนือของเยอรมันโปแลนด์เบลารุสยูเครนก็คือกินพื้นที่ทั้งหมดนะครับของที่ราบทั้งหมดของยุโรปมันจึงเป็นที่ราบสูงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นที่ราบทางตอนกลางนะครับเราเรียกว่าบอลติกชิลนะครับบริเวณเป็นแผ่นเปลือกโลกเก่านะครับบอลติกชิลนะและตัวของ บริเตนไอซ์นะครับซึ่งเป็นเกาะที่มีลักษณะที่เป็นที่ราบนะครับอันนี้เราเรียกว่าบอลติกชิลและอีกอย่างหนึ่งครับเราเรียกว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำที่สายสำคัญในยุโรปเนี่ยมีแม่น้ำสายสำคัญต่างๆมากมายเพราะว่าก็อย่างที่นักเรียนเคยเรียนไปนะครับว่ามนุษย์ของเราเนี่ยชอบนะครับไปตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเพราะหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของมนุษย์เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้น้ำนะครับเพื่อ เพื่อการดำรงชีวิตและเพื่อการทำการเกษตรนั่นเองก็จะมีแม่น้ำสายสำคัญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเทมนะครับที่อยู่เกาะอังกฤษนะครับแม่น้ำลัวนะครับแม่น้ำการอนแม่น้ำแซนในฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ตัวของแม่น้ำแวนเซอร์นะครับแม่น้ำแอลเบอร์นะครับ ในเยอรมันเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับทรัพยากรน้ำนะครับสายสำคัญต่างๆของยุโรปเพราะว่าน้ำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของยุโรปเพราะประเทศนะครับในทวีปยุโรปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาส่งเสริมในเรื่องของพลังงานสะอาดมากฉะนั้นเนี่ยพลังงานไฟฟ้าของเขาเกือบ 100% เนี่ยนะครับมาจากการที่เขาเนี่ยนะครับสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับตามแหล่งน้ำนั่นเองเพราะเขาก็มีแม่น้ำสายสำคัญต่างๆที่ไหลจากเทือกเขาเอลป์นั่นเองนะครับและสุดท้ายครับแหล่งที่อยู่อาศัยก็เป็นแหล่งที่ประชากรหนาแน่นก็ตามประเทศต่างๆที่มีความเจริญหรือประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับก็คงไม่พ้นนะครับประเทศฝรั่งเศสประเทศเยอรมนีนะครับเบลเยียมนะครับลักเซมเบิร์กเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ United Kingdom ลืมบอกไปตัวของ United Kingdom เนี่ยนะครับมันประกอบไปด้วย4ประเทศUnited Kingdom เนี่ยเรียกว่าสหราชอาณาจักรนะครับประกอบไปด้วย4ประเทศก็คือตัวของอังกฤษนะครับเวลส์สกอตแลนด์และไอร์แลนด์เหนือนั่นเองนะครับจำให้ดีๆนะครับว่าตัวของสหราชอาณาจักรนะครับหรือ United Kingdom ประกอบไปด้วย4ประเทศนะครับ มาดูนะครับเขตที่4นะครับคือเขตที่ราบสูงทางตอนกลางและตอนใต้นะครับเขตที่สูงเกิดจากการสึกกร่อนมาเป็นระยะเวลานานทำให้พื้นที่ราบนะครับมีเทือกเขาที่มีความสูงไม่มากกระจายตัวทั่วไปนะครับตัวของเขตที่สูงเนี่ยนะครับมันจะคล้ายๆกับเทือกเขาหินเก่านะครับที่มันผ่านเวลาไปนานมากแล้วนะครับจนเกิดกระบวนการสึกกร่อนนะครับมันทำให้ตัวของ เทือกเขาเนี่ยครับค่อยๆสึกกร่อนลงมาแล้วก็มีความสูงที่ไม่มากนั่นเองเราเรียกว่าเขตที่สูงนะครับซึ่งที่ราบสูงเนี่ยนะครับที่สำคัญในทวีปยุโรปเนี่ยก็จะมีตัวของที่ราบสูงนะครับ เมเซนตานะครับที่ราบสูงเมเซนตานะครับแถบประเทศสเปนนะครับที่ราบสูงมาซีปิตรานะครับในฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ตัวของ โบฮีเมียนะครับแถวประเทศเช็กนะครับแล้วก็ที่ราบสูง อาเดนนะครับในเบลเยียม ส่วนแม่น้ำสายสำคัญนะครับในบริเวณที่ราบสูงทางตอนกลางและตอนใต้เนี่ยก็คือแม่น้ำแอโบนะครับและแม่น้ำดานูบซึ่งแม่น้ำดานูบเนี่ยถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญอีกสายนึงเลยนะครับที่มีความยาวเป็นอันดับ2ของ ทวีปยุโรปนั่นเองอันนี้ก็คือในเรื่องของลักษณะเขตที่สูงทางตอนใต้นั่นเองนะครับ เขตที่ราบสูงนะครับหินใหม่ทางตอนใต้นะครับตัวของเขตที่ราบสูงหินใหม่ทางตอนใต้เนี่ยนะครับจะกินพื้นที่ราบสูงทางตอนที่ราบสูงทางตอนใต้ทั้งหมดเลยนะครับเขตที่สูงนะครับ ตั้งแต่ตัวของจะ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับจนถึงทิศตะวันตกของทวีปเลยนะครับ ลักษณะพิเศษเนี่ยก็คือมีความสูงมากกว่าเขตเทือกเขาหินเก่าก็บอกไปแล้วครับว่าเทือกเขาหินใหม่คือเพิ่งเกิดการดันตัวของแผ่นเปลือกโลกมันจึงทำให้ตัวของภูเขาเนี่ยนะครับเพิ่งยกตัวขึ้นมานั่นเองจึงมีความสูงมากนะครับเทือกเขาที่สำคัญนะครับเนาะก็คือตัวของเทือกเขาเอลป์แน่นอนนะครับเนาะเป็นเทือกเขาที่สายสำคัญมากแล้วถือว่าเป็นต้นน้ำของแม่น้ำสายต่างๆนะครับในทวีปยุโรปนะครับเทือกเขาอัลไพน์นะครับเนาะ ครับเทือกเขา แอเพนไนน์นะครับเทือกเขาคาร์เพนเทียนนะครับ แล้วก็ตัวของก็จะมีเทือกเขาต่างๆนะครับที่ถือว่ามีความสูง จริงๆเนี่ยตัวของเทือกเขาอาเพนไนน์เนี่ยนะครับจะมีภูเขาไฟนะครับที่ยังมีพลังงานอยู่นะครับซึ่งเคยเกิดโศกนาฏกรรมนะครับที่ปอมเปอีนะครับเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีที่แล้วนะครับก็อยู่ในเทือกเขาอาเพนไนน์นี่แหละอย่างที่ครูบอกไปครับว่าลักษณะพิเศษของเทือกเขาหินใหม่เนี่ยมันยังเหมือนวัยรุ่นนะครับที่เพิ่งดันตัวของแผ่นเปลือกโลกฉะนั้นเนี่ยนะครับบริเวณนี้จะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยภูเขาไฟระเบิดบ่อยนะครับภัยพิบัติของบริเวณนี้นะครับก็คือตัวของแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดนั่นเองแหล่งน้ำสำคัญก็แน่นอนครับว่าเป็นแหล่งน้ำสายเดิมก็คือตัวของดานูบซึ่งมีต้นน้ำที่เทือกเขาเอลป์นะครับแม่น้ำไรน์นะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่ถือว่ายาวที่สุดในทวีปยุโรปนะครับแม่น้ำโรนและแม่น้ำแซนนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับอยู่บริเวณเทือกเขาเอลป์ทั้งหมดเลย ก็อย่างที่บอกไปครับว่าตัวของเทือกเขาหินใหม่เนี่ยเกิดแผ่นดินไหวบ่อยนะครับภูเขาไฟที่ยังมีพลังงานอยู่นะครับคือภูเขาไฟนะครับเอตนานะครับเอตนาเนี่ยนะครับจะอยู่แถบตัวของหมู่เกาะแถวบริเวณเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ภูเขาไฟที่ครูบอกไปนะครับที่อยู่บริเวณเทือกเขาแอเพนไนน์คือตัวของภูเขาไฟที่เรียกว่าวิซูเวียสนั่นเองนะครับหรือเวซูเวียสในอิตาลีนะครับปัจจุบันก็ยังมีพลังงานอยู่แล้วพร้อมที่จะปะทุอยู่เสมอนะครับนักเรียนก็ลองไปศึกษาดูครับว่าตัวของภูเขาไฟ วิซูเวียสเนี่ยนะครับมันใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนนะครับคาบหน้าครูจะเอาตัวของภูเขาไฟที่ถือว่าเป็นรูปภาพนะครับแล้วก็ใช้ Google Street View เนี่ยนะครับให้นักเรียนได้ดูครับว่าตัวของความยิ่งใหญ่ของภูเขาไฟวิซูเวียสเนี่ยนะครับมันใหญ่แค่ไหน และมาดูตัวของลักษณะภูมิประเทศเขตสุดท้ายนะครับเขตสุดท้าย ลักษณะภูมิประเทศเขตสุดท้ายนะครับคือลักษณะภูมิประเทศเกาะและหมู่เกาะนั่นเองนะครับในทวีปยุโรปเนี่ยก็จะมีเกาะและหมู่เกาะนะครับเกาะแรกเลยนะครับที่ถือว่ามีความสำคัญในทวีปยุโรปเนี่ยก็คือเกาะไอซ์แลนด์นะครับไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณตัวของ มหาสมุทรนะครับอาร์กติกนะครับทางตอนเหนือนะครับอยู่เหนือสุดเลยนะครับของทวีปเนาะอยู่บริเวณนี้นะครับมีภูเขาน้ำแข็งนะครับมีน้ำแข็งปกคลุมนะครับเกาะที่ราบสูงหิมะนะครับมีชายฝั่งที่เป็นฟยอร์ดด้วยนะนักเรียนดูครับ ดูลักษณะของฟยอร์ดดูง่ายมากนะครับจำได้ไหมว่าฟยอร์ดดูยังไงดูจากการเว้าแหว่งของชายฝั่งนะครับเกิดจากการกัดเซาะของน้ำแข็งนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของฟยอร์ดเนี่ยนะครับก็มีอยู่บริเวณแนวชายฝั่งของเกาะไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็มีภูเขาไฟด้วยนะครับมักเกิดแผ่นดินไหวบ่อยเพราะเป็นเกาะนะครับธรรมชาติของเกาะเนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนั่นเองลักษณะหมู่เกาะที่2นะครับเราเรียกว่าตัวของหมู่เกาะ แถบหมู่เกาะเมดิเตอร์เรเนียน นะครับเบฮีเอริกนะครับเนาะ ไอโอเนีย คอซิกานะครับแล้วก็ซาร์ดิเนียคลัชมอนตานะครับ ซิซิลีนะครับเกาะนี้ยังมีภูเขาไฟปะทุอยู่ก็คือเกาะแถวนี้นะครับก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นลักษณะของเทือกเขาหินใหม่ใช่ไหมเมื่อมันเป็นลักษณะของเทือกเขาหินใหม่มันก็ยังมีพลังงานในการดันตัวของแผ่นเปลือกโลกซึ่งแผ่นเปลือกโลกเนี่ยถามว่ามีการดันตัวได้ไงก็เพราะแผ่นเปลือกโลกนั้นยังมีหินหนืดนะครับหรือตัวของแมกมาที่อยู่ใต้พื้นพิภพนะครับยังมีพลังงานที่สามารถที่จะเคลื่อนตัวไปได้ตลอดนั่นเองต่อมาครับลักษณะหมู่เกาะสุดท้ายคือเกาะแถบทะเลเหนืออ่าวบอร์เนียอ่าวฟินแลนด์นะครับแล้วก็ทะเลบอลติกนะครับก็คือกินพื้นที่ข้างบนหมดเลยกินพื้นที่ข้างบนหมดเลยคือ ทางตอนเหนือนะครับเป็นเกาะที่มีโครงสร้างนะครับ หินฐานทวีปจึงไม่มีการปะทุของ ภูเขาไฟแล้วก็ แผ่นดินไหวนั่นเองก็บอกไปแล้วครับว่าแถบ คาบสมุทรสแกนดิเนเวียหรือแถบบอลติกชิลเนี่ยนะครับมันเป็นบริเวณเทือกเขาหินใหม่เทือกเขาหินเก่า sorry นะครับเนาะเพราะเป็นเทือกเขาหินเก่าก็เลยไม่มีการดันตัวของแผ่นเปลือกโลกก็บอกว่ามันเก่าแล้วมันคือคนแก่ที่ไม่มีพลังงานที่ไม่สามารถที่จะดันตัวเองหรือเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกได้จึงไม่มีเหตุการณ์ที่เรียกว่า ภูเขาไฟระเบิดหรือแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวของลักษณะของทวีปยุโรปนะครับก็แบ่งออกเป็นลักษณะหรือ6 เขตนั่นเองนะครับเขตที่ 1 คือตัวของที่ราบชายฝั่งตะวันตกนะครับเขตที่ 2 คือเขตเทือกเขาหินเก่าทางตอนเหนือนะครับเขตที่ 3 คือเขตที่ราบใหญ่ทางตอนกลางนะครับซึ่งที่ราบที่กว้างที่สุดก็อยู่บริเวณ แถบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับแล้วก็แถบที่ราบแถวฝรั่งเศสนะครับถือว่าเป็นที่ราบสูงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็แถบที่ราบนะครับบริเวณชายฝั่งแม่น้ำสายสำคัญของยุโรปนะครับเขตที่ 4 คือเขตนะครับที่สูงทางตอนกลางของ ทางตอนกลางและทางตอนใต้นั่นเองนะครับเขตที่ 4 คือบริเวณภูเขาหินใหม่นะครับและทางตอนใต้ก็บอกไปแล้วครับว่าภูเขาหินใหม่นะครับมีตัวของเทือกเขาที่สำคัญนะครับก็คือเทือกเขาเอลป์นะครับเทือกเขาคาร์เพนเทียนเทือกเขาที่สูงที่สุดในทวีปยุโรปอย่างคอเคซัสนะครับคอเคซัสตรงนี้นะครับแล้วก็มีภูเขาไฟนะครับที่ยังมีพลังงานอยู่แล้วก็เป็นภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่มากคือภูเขาไฟวิซูเวียสนะครับเนาะคาบหน้าก็จะเอาตัวของภูเขาไฟเนี่ยมาให้ดูพร้อมกับ Google Street View นะครับและสุดท้ายครับเขตสุดท้ายคือเขตหมู่เกาะนะครับก็จะมีหมู่เกาะไอซ์แลนด์นะครับหมู่เกาะนะครับแถบเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็แถวทะเลเหนือและอ่าวบอร์เนียนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นในเรื่องของลักษณะทางกายภาพทั่วไปของทวีปยุโรปนะครับ ครูก็อยากนะครับเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการทำความเข้าใจนะครับใน เรื่องของภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับมันจะต้องดูรูปภาพแล้วก็เข้าใจในลักษณะทางกายภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำนะครับที่นักเรียนนั้นนะครับจะต้องนึกภาพตามและจะต้องเห็นภาพจริงๆวันนี้ครูขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ